ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับ คุณอัญชลี สุวรรณ
มีคนมากมายต้องการจะหยุดฉัน คือสิ่งที่เขาฝันมันดันไม่ได้ดังใจ
สวัสดีค่ะ อัญชลีสุวรรณนะคะ แอมค่ะ แอมเรียนจบมานะคะ ก็ได้ทำอาชีพที่สาวๆหลายท่านใฝ่ฝันนะคะ นั่นก็คือเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าอาชีพเดิมเนี่ยก็ดีอยู่แล้ว แล้วจะมาทำธุรกิจอาวียองซ์อีกทำไมนะคะ อาชีพเดิมเนี่ยนะคะ เราทำอยู่ช่วงแรกเนี่ย1-2 ปีนะคะ เรารู้สึกสนุกกับงานมากๆนะคะทำไปเที่ยวไปค่ะนะคะ แต่เชื่อไหมคะว่าพอเข้าสู่ปีที่3นะคะบินที่เดิมๆนะคะทำงานเดิมๆนะคะ เราก็เริ่มรู้สึกเบื่อนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ สายการบินของแอมเนี่ยเขาไม่จ้างผู้ชายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยงานหนักๆทุกอย่างนะคะ เราต้องเป็นคนทำเองทั้งหมดนะคะ ประกอบกับอาชีพนี้ทำงานไม่เป็นเวลานะคะทำงานกลางคืนบ้างกลางวันบ้าง การพักผ่อนของเราก็ไม่เพียงพอนะคะ สุขภาพเราก็แย่ลงนะคะ ถามว่าได้ไปเที่ยวเนี่ยได้ไปเที่ยวจริงไหม ก็ได้ไปเที่ยวนะคะ แต่อยากชวนคิดแบบนี้ค่ะ ถ้าให้ทุกท่านนะคะ ไปเที่ยวไทย ญี่ปุ่น ฮาวาย ภายใน 7 วันนะคะ ไปเช้าเย็นกลับ ทำงานด้วยนะคะ เราต้องเผื่อเวลาไปเที่ยวด้วย ไหวไหมคะ ไม่ไหวเนาะ ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเหนื่อยมากๆนะคะ แล้วประกอบกับวันหนึ่งค่ะ มีโอกาสได้เห็นนะคะ Chief Purser ตำแหน่งสูงสุดในเครื่องอะค่ะ เขาอายุ 50 กว่าแล้วนะคะ แต่ก็ยังต้องมาทำงานค่ะ นั่ง บน jump seat นะคะ คือเก้าอี้ของแอร์ค่ะ ที่หลังตรงๆอะนะคะ ทำงานไปสับประงกไปอะค่ะ เราแบบสะดุ้งเลย เราก็เริ่มรู้สึกว่าถ้าเราทำอาชีพนี้ต่อไปเราอนาคตเราเนี่ยเป็นเหมือนพี่ท่านนี้แน่นะคะ เราก็เลยตัดสินใจค่ะ ว่าต้องหาอะไรทำนะคะ ที่ในขณะที่เรายังไหว ไม่รอที่เราทำไม่ไหวแล้ว เราค่อยมาตัดสินใจทำนะคะ เจอธุรกิจอาวียองนะคะ โดยการแนะนำจากพี่ชายของรุ่นพี่นะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณก้อยแล้วก็คุณตุ๊นะคะ พี่เขาทำอาชีพ detail ยาค่ะ เราเริ่มรู้สึกว่าอาชีพนี้ได้ตังค์เยอะ เราก็นัดคุยงานกันนะคะ แต่ในวันนั้นค่ะ มีพี่อีกท่านหนึ่งมาด้วยนะคะ คือ ในวันนั้นเนี่ยเชื่อไหมคะระหว่างที่คุยกันนะคะพี่ท่านนี้เขาไม่พูดอะไรเลยนะคะเราก็ สงสัยค่ะว่าพี่เขามาทำไมนะคะเราก็เลยถามว่าแล้วพี่ทำงานอะไร พี่เขาก็ไม่รีรอเลยนะคะหยิบแฟ้มขึ้นมาค่ะเล่มใหญ่มากๆเปิดเลยนะคะว่าธุรกิจดียังไงสินค้าดียังไงบริษัทดียังไงนะคะต้องขอเสียงปรบมือให้กับคุณอรอนงค์สิริวานิชค่ะ ค่ะ หลังจากฟังเรื่องราวธุรกิจเรารู้สึกว่าบริษัทเนี่ยเปิดใจมากๆเพราะว่าเป็นบริษัทใหญ่นะคะแต่ด้วยความที่เป็นแอร์ค่ะบินมาแล้วทั่วโลกใช้เครื่องสำอางทั่วโลกจะเชื่อเหรอคะว่าเครื่องสำอางอะไรไม่รู้จักแบรนด์อาวียองจะใช้ดีนะคะแต่ยิ่งไม่เชื่อค่ะยิ่งตัดสินใจลองใช้ค่ะเพราะเราจะได้รู้ว่าของมันดีจริงหรือเปล่าถ้าของมันดีนี่คือโอกาสถ้าของมันไม่ดีธุรกิจนี้เราไม่ทำนะคะหลังจากลองใช้สินค้าก็เกิดความประทับใจนะคะประกอบกับที่เขาได้ชวนเราเนี่ยเข้ามาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับธุรกิจทำให้นะคะมีความเข้าใจในธุรกิจเพิ่มมากขึ้นเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ความฝันเราแล้วก็เป็นธุรกิจที่เราตามหานะคะ เราก็ตัดสินใจแล้วว่าเราทำแน่นอนอาวียอง นะคะแต่ทีนี้ว่าจะทำเป็นพาร์ทไทม์หรือว่า full time ดีกว่านะคะถ้าในวันนี้เรายังเป็นแอร์อยู่อนาคตเราก็เป็นแอร์ จบออกมาแล้วเนี่ยไปทำงานอะไรก็ยากนะคะ หรือว่าจะไปทำงานประจำทำงานประจำเนี่ย ก็ต้องหาอะไรทำเพิ่มอยู่ดีเพราะคิดว่างานประจำเพียงอย่างเดียวเนี่ยไม่สามารถเลี้ยงดูครอบครัวให้สุขสบายได้นะคะก็นะคะเลยตัดสินใจจะสำเร็จกับอาวียองแบบ full time ค่ะ ค่ะหลังจากนะคะตัดสินใจ full time เพียง6เดือนค่ะขึ้นตำแหน่งนะคะ TBA รับรายได้เนี่ยเทียบเท่ากับงานแอร์ที่ทำมาถึง5ปีค่ะ ค่ะหลังจากนะคะประสบความสำเร็จในระดับผู้นำระดับต้นเนี่ยเราก็เริ่มได้สิ่งต่างๆที่เคยขาดหายไปในอาชีพเดิมกลับคืนมานะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเวลาค่ะถ้าทำอาชีพเดิมเนี่ยเวลาของเรา 90% ส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศและอยู่ในเครื่อง เราไม่สามารถใช้เวลาได้ตามที่เราต้องการเลยนะคะถ้าแอมมีเวลาแอมอยากใช้เวลาอยู่กับเพื่อนอยู่กับสังคมอยู่กับครอบครัวคนที่เรารัก โดยเฉพาะคุณแม่นะคะ เวลาของเรานะคะอาจจะเดินหน้าแต่เวลาของท่านนะคะถอยหลัง เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรารีบทำอะไรตอบแทนท่านได้เรารีบทำ นะคะแล้วอีกประเด็นหนึ่งนะคะที่ชอบและหลงรักในธุรกิจอาวียองมากๆนะคะ คือทำธุรกิจนี้แล้วนะคะไม่ต้องทำงานหนักในอนาคตค่ะ นะคะใช้เวลานะคะเพียง 3-5 ปีนะคะตัดสินใจสำเร็จกับธุรกิจนี้ถ้าเราเสร็จแล้วมันเสร็จยาวอะค่ะเราสามารถใช้เวลาที่เหลือนะคะไปทำอะไรก็ได้นะคะตามที่เราคิด มันจะมีบ้างไหมคะ ว่าวันไหนที่เราตื่นขึ้นมาแล้วเราจะพบว่าเราไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไปอะค่ะ นะคะ เมื่อชีวิตแอมนะคะเดินมาถึงจุดที่แอมจะต้องเลือกว่างานประจำที่ทำอยู่มันสามารถให้ในสิ่งที่แอมต้องการได้หรือไม่ นะคะคนเรานะคะแอมเองมีตัวเลือกอยู่2ตัวเลือกค่ะ1นะคะเลือกที่จะลดขนาดความฝันและเป้าหมายเพื่อให้เหมาะสมกับรายได้ที่มีอยู่ หรือ2เลือกมองหาเครื่องมือใหม่ๆนะคะที่จะทำให้เป้าหมายและความฝันของเราเป็นจริงนะคะแอมเลือกแบบที่2ค่ะแล้วในวันนี้นะคะแอมพิสูจน์แล้วว่าแอมสามารถประสบความสำเร็จกับธุรกิจอาวียองได้แอมทำได้คุณทำได้ค่ะ
ยอดเยี่ยมมากๆครับคุณอัญชลีสุวรรณครับ สุดยอดเลยนะครับเห็นไหมครับเธอบอกว่านะครับระหว่างการลด